สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับพี่น้องวันนี้เอาเตลามีแนวกินแซ่บๆมาให้เบิ่งอีกแล้วครับ มาติดตามเลยครับ มื้อนี้ทีมงานเพิ่นตกลงกันแล้วว่า เฮ็ดยำว่าซั่น ยำทะเลนะ ยำทะเลมีหยังแหน่พี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง มีปลาหมึกปลาหมึกพี่น้องนี่ ปลาหมึก โอ้ยตักบ่ได้พี่น้องนี่ปลาหมึกแล้วก็กุ้ง อืม แล้วก็ ลูกชิ้นเอา มีโซแนลพี่น้องมาแซ่บๆนำกันสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ อืม ก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้องสำหรับ อีสานบ้านเฮาเนาะหลังจากว่าเลิกงานมาแล้วก็สิตกลงคุยกันแล้วครับทีมงานว่าเออ วันนี้เฮ็ดหยังกินพะนะ <laughs> ก็สิประมาณนี้พี่น้องอืม ลงมติกันแล้วว่าอยากกินยำพะนะ ยำทะเล อืม ตกลงแล้วก็ตามนั้นท่านตัวเอาบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวเอา สิซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเป็นไดคำแรก คำแรกต้องเป็นคำตาเหลือก คือเก่าครับพี่น้องครับ ปลาหมึกปลาหมึกพี่น้อง อืม มาเด้อมาแซ่บๆนำกันครับเอาเถอะละสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ยของแน่พี่น้องพี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องนะ อืม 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 มันก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีคำอธิบาย <laughs> อืม เอามาสามๆกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม มีหลายอย่างเลยลูกชิ้นก็มีกุ้งก็มี แล้วก็ คอยกินไปนี่เด้อพี่น้องนะ อืม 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 กินจ้ำมันต้องมีแตงกวาพี่น้อง ไม่ต้องเข้ากัน อืม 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 สุดยอดเลย แซ่บครับ อืม มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม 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 ครับ อืม ของแซ่บมันอยู่น้ำน้ำปลาแดกครับพี่น้อง ตำตัวกับปุ่นเฮา อืม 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 เอาว่าหยังมาหลายไปแล้ว <coughs> ทีมงานเพิ่นเฮ็ดเผ็ดโพด โบราณแก่ๆเลย <laughs> โอ้ยเอา อืม เอาในแผนกกินเด้อพี่น้องเอ้า บ้านแผนกเฮ็ด <coughs> มันอยากกินพี่น้อง อืม อืม สุดยอดของความบันเทิงเลยของ อืม อืม